ต่อนะครับมากันที่หนุ่มหล่อนะครับน้องไมกี้นะเป็นพิธีกรรายการ The Upgrade ของเราช่อง Workpoint ด้วยนะครับล่าสุด เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับเพราะว่าได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะพี่ตุ๊กกี้อยากกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะ
ประโยคนี้หลายคนเป็นห่วงเป็นใยว่าประโยคนี้หมายถึงและสื่อว่าอะไร ไปเจอไมกี้ถาม เชิญค่ะ
เชิญครับไมกี้ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่ได้มีเจตนาให้มันนำเสนอออกไปในรูปแบบนั้นนะให้รู้สึกว่ามันเศร้าหรือรู้สึกว่ามีเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยที่ผมพูดเป็นความจริงคือผมไม่อยากกลับมาทำงาน แล้วในคำถามในในในคลิปนั้นนะครับผมเขาถามว่าปีหน้าเห็นตัวเองเป็นยังไงอยากเห็นตัวเองในมุมไหนผมก็เลยอยากบอกว่าอยากเห็นตัวเองในมุมที่กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งกลับมาจริงจังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังมีจุดมุ่งหมายเดิมคือผมอยากอยากเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็อยากจะสร้างผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับผม
ใดๆเลยทุกคนค่ะ ทุกคนก็อยากมีความสบายอกสบายใจในเรื่องราวใช้ชีวิตเอ่ยเรื่องการทำงานเอ่ยไม่ได้มีอะไร
ใช
อ่ืม
รอติดตามทุกผลงานนะครับ
ค่ะ